เออ โอ้เศร้าเลยเนาะ โอ้ยังเนาะ <laughs> เป็นไงบ่อยากเว้าหน้าพี่น้องเอ้ยน้องๆว่าก็สิเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ค่อย
เออ
ค่อยพูนช่วยเหลือกับปานนี้เราอะ
อืม
ช่วยเพิ่นเฮาเบิ่งเฮาแน่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นดี ค่อยเพิ่นดี
อืมโอ้ยอยากจะฝนตกห่ำข่อยเด้อบาดนี้อ้าโธ่เสียงเบรกก็ได้ อ่าแม่ อืมตื่น เปิดภาพออกมาพี่น้องตอนเช้าๆอากาศดีๆ อ่าพักจุ่มซุ่มเย็นอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ เช้าไร่เช้านาเนาะ วิถีชีวิตแบบว่าบ้านๆชาวไร่ชาวนาแบบเดิมๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศกับจากบริสุทธิ์แน่นหนึ่งเนาะป๊าดโธ่ เห็นแต่เสียงนกเขาห้องหาคู่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพออกมาตอนเช้าๆพอๆกับบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้องเลยเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพอกับเจอกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็เปิดภาพเปิดคลิปออกมา อยู่บ้านสวนของบ่าวบุญสาละวันเองเนาะ อ่ายังบ่ดอกไปทางใด ก่อนสิเดินทางขึ้นเซโปนมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ บ่าวบุญมีภารกิจตอนเช้าๆเลยเร่งด่วนเนาะ ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้อง พร พ่อน้องใบบุญที่ว่าทางบูบ่าวบุญสาละวัน ได้ไปเฮ็ดเฮือนซ่านให้ เป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยลิลี่ พี่หรือว่าเอื้อยใจดีจากต่างประเทศเนาะ เพิ่นได้กลับมา อยู่ น้ำลูกน้ำเต้าแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นอาการ สุขภาพร่างกายเพิ่นบ่ปกติเนาะ แต่ว่า คือว่าหายใจบ่ค่อยออกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยคือว่าซั่นเนาะคนเฮาหายใจบ่สะดวกบ่สบายนี่ มันยังอยู่ยากอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ซุมื้อนี่ก็ ต้องหายใจเลยพี่น้องเนาะบ่หายใจนี่ก็ คนเฮาก็จะลำบากอยู่เนาะ ก็เลยมื้อนี้เนาะเฮาก็สิแบบบ่บุญบ่บุญเองเนาะก็สิได้เป็นสะพานบุญให้ทาง เอื้อยเพิ่นเนาะอยาก พาน้องพร ไปหาหมอ ไปตรวจเอ็กซเรย์เบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดแน่ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย อ่าน้องเพิ่นก็บ่มีรถมีรางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่มีรถรถก็ ห่างๆเพเนาะ ก็เลยวุ่นจิตจิตอาสาไปส่ง รถห่างของเพิ่นเองกันแหละ <laughs> หากระแป้งได้ของสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยพาน้ำห่วยไปกะ หัวเทียนบอดหัวเทียนตายพี่น้องเอ้ยก็เลยได้แล้วก็เลยสิพาน้องคนไปพี่เนาะพี่น้องคนกะพี่น้องนั่งอยู่พี่น้องเอ้ยมาย่างละทงมาเนาะ อ่ากับไอ้แม่ตู้เพิ่นตอนเช้าๆเนาะสบายดีเด้อ
ดีเด้อว่าบุญ
สบายดีโดยโดยสบายดี
ดี ทำน้อย
อ๋อ คือบ่ตุ้ยบ่พี่เก่าเนาะไปอยู่ไทยกะ ปกติคนไปอยู่กรุงเทพไปหาเงินหาค่ำนี่จากตุ้ยพี่ดีงามได้เนาะ
นี่
ส่ำเก่าจ่อย
อ่ายังสำเก่าจอย
จอย
พี่น้องเอ้ย มันเป็นอะไรเนาะ
หายใจบ่ออก
หายใจบ่ออก
โดย มัน
อืม
หายใจบ่ทั่วท้องเลย
โดยโดย
มันเจ็บหน้าอกไง เจ็บหน้าอกแล้วก็เจ็บสันหลังนี่
ไปแล้วหายใจน่ะ
โดย
หายใจเจ็บหน้าเอิกเนาะแล้วก็มาใส่สลัง
โดย โดย
เป็นโรคหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเคยไปกวดไปหยังหรือบ่
เคยไปเทื่อหนึ่งอยู่ไทย เพิ่นว่าเป็นไข้ซื่อๆเพิ่นว่า
อ๋อ บ่ได้เอ็กซเรย์หยังบ่
บ่ได้เอ็กหยัง ซักยาให้เข็มหนึ่งแล้วก็แต่งยามาให้กินแล้วก็พอ
ไปไป อนามัยบ่หรือไปโรงหมอ
ไปโรงหมอ ไปโรงหมอเพิ่นก็บ่อยากกวดให้ มันบ่มีบัตรอยู่ไทย
อืมบ่มีประกันสังคม
โดย
เนาะมี อ่าสิ่งที่รับรองพี่น้องเอ้ยเข้าใจอยู่เนาะ อ่าบ่เป็นหยังเนาะบุญกะ สิพาไปมื้อนี้เนาะเมื่อเจ้าได้เดินทางอ่ามาหาครอบมาครัวเลยอยู่พุ่นกะ
โดย
คือว่าแล้วเนาะบ่มีเงินค่าใช้จ่ายบ่
โดย บ่มีไปแต่ละเทื่อคันว่าไปก็เบิดเทื่อละพัน
อืม
บัดมากินยาก็ยังคือเก่า
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย คือย่างลัดธงมานั่นนี่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เนาะ
เมื่อหายใจ
หาย หายใจบ่อยากออก
หาย
<laughs> ย่าง
เออ
ใจบ่ออก
ไกลแม่นหายใจบ่ออกโลด
หายใจหายใจว่ะ
อ๋อ
มันเศร้าตัวนี้มันเศร้านะ
เมื่อยแล้วซะเนาะว่าสิมาเฮ็ดนาซอย แม่ก็บ่ได้บาดนี้
โอ้ยมันก็เศร้าแหละเนาะไปหาหมอก็เศร้าแหละก็มาเลย
เจอรถไถนานี่แฮงกระแตกได้พี่น้องเอ้ย เออ
โอ้บ่เศร้ามันก็บ่ได้แหล้วคำเศร้ามันสิย่านนั่นเห็นนา
อืม
มันก็ได้เลย ยากหรอก
นะฟังเบิ่งว่าสิเป็นโรคหยังกันแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คำบ่เศร้าอยู่
โดย
เป็นมาจักมื้อล่ะตั้งแต่อยู่กรุงเทพมานี่
เดือนนี้สิเบิดแหละ
มันเป็นขี้คอย
จนเบิดเลย
อื
นะลูกมันเป็น
เป็น
ม
แล้วก็เศร้าเป็น
ขี้คอยมันมันหาก็เป็นหนักหว่างวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
เป็นเม็ดจุกท้องจุกหยางขี้ห้างแล้วกินยาหน่อยเศร้าไป
อืม อืม
บัดนี้มันดึกบัดนี้มัน แห้งแล้ววะมันบ่เศร้า
อืม
สิได้เติบแล้วอ่ะ
เป็นอยู่ไทยมื้อนั้นแรงมื้อน่ะหายใจบ่ออกแล้วก็ลายหน้าลายหน้าลายตา
มันมึนตา
อืม
หน้าตานี่ก็มึนแล้วก็เส้นเลือดในหน้านี่ก็ฟูขึ้นเส้นใหญ่ๆ
อืม
มันจะตายแล้วว่าโอ้ย
หายใจบ่ออกแล้วก็มีแต่ไอก็ฮากหั้นแหละ
อืมอืมอืม เอาน้อยหนึ่งพี่น้องครับพุทธกะ
มัน ลอยเมื่อยมันลอย
พ่อแม่พี่น้องหลายคนอาจสิยังบ่ฮู้เนาะน้องพร เนาะบางคนหลายคนก็ฮู้เนาะ
แม่น
เพอในช่วงก่อนที่ ขอขอโทษเนาะก่อนที่ เมียเราจะจากไปเนาะจะ
โดย
แม่น
เสียชีวิตไปนั่นก็หลายคนหลายคนก็สิได้ติดตามชีวิตของเราเนาะ
แม่น
หลายคนก็สิบ่ฮู้ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นกำลัง อ่า กำลังติดตามใหม่หั้นนะพี่น้องก็เนาะสิบ่ฮู้น้องพรนี่เป็นพ่อหม้ายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
แม่น
เป็นพ่อหม้ายอายุจักปีอะไรน้องพร
เลี้ยงลูก
เศร้าปี
เจ้า
ชาวปีเต็มปีนี่เนาะ
โดย
แม่น
อ่าบัดแฟนที่เมียเจ้าอายุอายุจักปีเราเสียไป
เก้า
สิบเก้าปีเนาะ
เจ้า
อ่า
เลี้ยงลูกกำพร้าเนี่ยพ่อใหม่
หน่อย อีกน้อยหนึ่งพี่น้องอันนี้จะทำมาพรน้อยหนึ่งเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเลยอยากให้
นี่ไร
เอฟ ซี ฮู้นำกันเนาะ เอ่อก่อนที่เมียเจ้าจะเสียนั่นเราเป็นหยัง
นอนนำกันก็บ่ได้เป็นหยัง นอนนำกันนี่ตอนเช้าประมาณ สามสี่ โมงเนี่ยเราเป็นคือเราพันน้ำมืออย่างนี้แหละ
โดย
แล้วน้องนี่ก็ปลุกเอาเลาแล้วก็น้องก็แข็งไปเลย
อื
เออเออเออไปเออไปละ
มในช่วงอยู่กรรมบ่
ออกแล้ว
ออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว
โดย
ออกได้สิบปลายมื้อ
อ๋อ
มันก็เออเออไปกระดังก๊อกก๊อกสองบาทก็เบิดลูกเลย
ออกได้สิบปลายมื้อแล้วเนาะ โอ้ยบุญว่าขอโทษขออภัยพี่น้องว่าประมาณเจ็ดมื้อบ่แม่นเนาะตกข่าวแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
อ่าอยู่กรรมนี่เจ็ดมื้อเนาะ
อยู่กำเจ็ดมื้อออก
เอ อ
โดย
มามันได้สิบห้ามื้อเลยลูก
อ๋อก็เลย
มันจังได้เสีย
บ่ได้ผิดกรรมผิดหยังบ่
บ่
ฮู้บ่
บ่ผิดนะมันบ่ได้ผิดดอก
บ่ได้ ว่าบ่ได้ผิดแหละ
นอนนำกันสองคนนี่บ่
โดยสองคนสามคนกับลูก
อืมสามคนกับลูก
ป้าก็มีป้าก็นอนเมืองใต้
อืมนอนอยู่เตียงเดียวกัน
เตียงเดียวกันนอนห้องไผห้อง
เดียวกัน
แต่ว่าเออเออเดี๋ยวล่ะบ่
มัน
ล้มนอนลงแล้วก็เออเออไปผู้นี้ปุ๊กปุ๊กแล้วแม่นั่นไม่นุ่งเสื้อน้อยแล่นโตนเทียงไปแล้วก็ไปเออเออชวนขึ้นมาแล้วก็ดัง
อืม
กึกกึกสองบาทก็ก๊อกก๊อกสองบาทชวนออกมาแล้วก็เบิดเลยนอนโอลัวอยู่คือคนไม่ได้เป็นหยัง
โอ้ยเนาะ อืม
นำแพทย์เพิ่นไปซักยากับเขาคือเก่า แต่การจรบ่เล่น
จราจร
บ่ได้เก่งบ่ได้หยังเลย
จิจิปจรบ่แล่นเนาะ
มันจรมันมันหักบ่ได้แข็งได้คนเนาะอ่อนอยู่
อ่า อืม
อยู่ได้ประมาณว่าหึงเติบก็น้ำลายโป้โนนขึ้นบาน
อื
มันคงปัว
มวินาทีนั้นแม่ตู้ก็อยู่ร่วมกันเนาะ
อยู่น้ำกันแม่ก็ก่อที่แล้วดูเออดูเอ้ยแล้วมันหันได้มันบ่นั่น
อืม โดยโดย
มันบ่ฮอดบ่สร้างบ่ว่า
ประมาณประมาณนี้แหละเนาะ เช้าเช้ากว่านี้บ่
ทำนี่แหละทำนี่แหละดูเอ้ย
ตอนเพิ่นอ่า
ใจขาดเนี่ยทำนี่แหละ
ใจขาดน่ะส่ำนี้เนาะ
ทำนี่แหละ
เออ เออเช้าเด้เนาะ โอ้ยังเนาะ <laughs> เป็นไงบ่อยากเว้านะพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็สิเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ค่อย
เออ
ค่อยพูนช่วยเหลือกับปานนี้เราอะ
อืม
ช่วยเพิ่นเฮาเบิ่งเฮาแน่แบบว่า
อืม
เพิ่นดี ค่อยเพิ่นดี
อืม
ตายแต่สิแล้วบ่มีหยังวะเพิ่นบ่เบิ่งทั้งแน่แล้วดูเอ้ยวะ
อืม บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังสู้ๆต่อไป
อืมอืม ตายลูกเอ้ยนำลูก
เนาะเรามีลมหายใจสู้เพื่อลูกนี่แหละเนาะ
อืม
โดย
เพิ่นน่ะอยู่นำเรา อ่าเฮ็ดบุญนำกันได้ส่ำนั้นว่าง่ายซะเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่ได้ซำนั้นนะลูกเอ้ย
ถือว่าผลบุญผลบุญที่สร้างมานำกัน
แม่นแม่น
ก็ส่งมาให้
หากนี้ละท่อนกล้วยบ่บ่บ่พุ่งไหม
น้องให้ลูกเจ้าแล้วเด้ อืม
ดำนั่งคนมันป่งค่ะพี่อันนี้มันลำเบิดเด้อบ่มีท่อนกล้วย
อืม
เก่ามันถอนที่ได้ดูให้คนนั่นสิ
อืม
นี่มันบ่มีท่อนกล้วยนะเพียงเลย
อืม
แต่ว่างึดท่อนกล้วยบ่พุ่งแล้ว
โดยโดยโดย
ชีวิตเพิ่นสิเบิดเท่านั้นแหละ
อืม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 
มีหยังหรอก มันบ่อยากอยู่นำเฮานี่แหละ
เนาะสู้ๆต่อไปนี่แหละเนาะคือว่าผลบุญเพิ่นส่งมาให้ก็
ชูไปสิแล้ว เจ็บเป็นก็ให้สิแล้ว
คือน้องใบบุญเพิ่นก็ได้เฮือนได้ซานแหละพี่น้องเนาะ
แม่นลูกเอ้ย
มีเฮือนอยู่แล้วบาดนี้เนาะ
ดีใจแล้ว
ดีใจเนาะคือว่า
ผู้ตายก็ตายว่าผู้เพิ่นเบิ่งแนงเฮาก็ดีใจปานใดลูกสิคิดแต่แนวเดียวไปก็คือกันว่าบอกลูกว่า
โดย เนาะสาธุเนาะ ผลบุญนี่ส่งให้กับ เอื้อยลิลี่เนาะผู้ที่เพิ่นชดช่วยมาเนาะ
แม่น
ขอให้เพิ่น
แม่ใจ
เจริญเจริญเนาะในชีวิต
โอ้ดีมีแฮงแล้ว
ประจำวันเนาะหน้าที่การงานเอื้อยเด้อสาธุเนาะ
งานอะไรก็ให้ได้ให้มีแหละ
เอ้า มีแต่ต่อไปก็ สิพาไปหาหมอเด้อ
โดย
ไปกับบาบุญสองคนนี่แหละ
โดย
อืม
ในตู้ถ่ายนี่ก็ได้เนาะ
แม่ตู้มาส่งเพิ่นแต่แม่
ว่า
เพราะว่า
อืม
ตู้สิเมื่อก่อน
กินกินข้าวแล้วจักยังหรือว่า
กินข้าว
ยัง
ยังอยู่บ่ได้
อยู่
เออใครอยู่
เพิ่นกิน แล้วบัดมาได้เพิ่นเมื่อนี้ดูให้เพิ่นลัดเมื่อนี่แม่สิเมื่อ
เพราะว่าไปกวดเลยเพิ่นสิได้เห็นคักเนาะถ้าว่า
มา
ก่อน
เราบ่ได้กินข้าวพี่น้องเพิ่นสิกวดเลือดกวดหยังพี่น้องอะเนาะ
แม่
หน่อย
แม่น
อาวุธสิพาน้องไปกวดก่อนแล้วก็ แต่เช้านะพี่น้องแล้วก็มาก็จะขึ้นเซโปนมานี่เนาะ
โดยอ้ายก็มีทางไปเนาะ
อ่า โดยโดย
ไปได้เวียกงานการสร้าง
ก็ว่าสิไปหาอยู่ข้างก็มาจากขอนแก่นทางพุ่นก็ได้
อื
เห็นแต่มือไปมอบเงินสร้างไงแมงนิ้วไปแทน
ม แม่นแหละแม่น
เนาะ แล้วก็อีกน้อยหนึงแม่ตู้อีกน้อยหนึงเอ่อถ้าว่าสิขึ้นเฮือนในเดือนนี้นะหามื้อหายามไว้เด้อ
แม่น แม่น
เพราะว่าบ่บุญไปถามสร้างแล้วโทรถามสร้างเมื่อคืนเนี่ยว่า
โดย
สร้างบ่ว่างในเดือนนี้นะ
อืม
อาจจะดำนาแล้ว เนาะ
แม่นแหละย่าได้หลูคำบ่แล้วก็บ่พาขึ้น
มีแต่ว่า แต่ว่าขึ้นบ่
ป้าอันแหละ
อืม
อยู่อยู่ฐานนะตะกี้ก็เฮายังอยู่ได้เด้ <laughs> ตาสำเร็จพุ่นได้เนาะ
บ่ขึ้นก็ บ่ขึ้นก็
สำเร็จงามพุ่นแหละ
ปีหน้าออกพรรษาพุ่นบ่
มันสาเปล่า
เป็นเป็นปีหน้าพู้นแหล้วบัด
จังหวะจังหวะ ปีหน้าบ่ได้จะขึ้นได้
กับพุ่นนะเพื่อแล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ
แม่นแล้วเกี่ยวข้าวพู้นแหละ
สะอาดว่านแหละ
อืม
ย่าได้ป้าอ่านก็ดู
น้องพาขึ้นเนาะ
บ่พาขึ้น
อืมๆได้
ว่านี่เพิ่นเช็ดได้ว่านี่หาไม้สาวถู
อืม
ถูให้มันเกลี้ยงถึงหมู่น่ะไม่ใช่ละเอาไปกำแท้คืออย่างแท้เช็ด
อืม
พรเขาปัดมือหนึ่งสองเทื่อพุ่น
อืม
อยู่ผู้เดียวเพิ่นฟังเพลงนั่งขมอกอยู่ทางนั่นแหละโอ้ยดูเอ้ย
เพราะว่าบ่ได้ลมเอื้อยเพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่หั้นน่ะเนาะ
โดย
เพิ่นว่า ถ้าว่า สร้างเพิ่นยังบ่ว่างยังบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็คิดว่าอยากให้ทางเจ้าน่ะขึ้นเรือนก่อนเนาะแต่ว่าทางเจ้ายังบ่พาขึ้นก็
ข้าวแหละ
ก็ อืมยังบ่พาขึ้นเนาะ
อยู่แหล้วโดยเออมันจบมันงามพุ่นแหละ
อืม
ยามันถ้ามันสำเร็จพุ่นแหละ
มีบ่อนอยู่อยู่เนาะ
อยู่ไปน้ำนั่นแหละเนาะเถียงก็มีอยู่อยู่แน่โดย
อืม
อยู่ไปได้สามว่าให้มันงามมันจบสินะ
โดยโดยโดย
มันแหละมันทั่ว
เพราะว่าอยากเร่งให้อยู่แต่ว่าสร้างเพิ่นยามนี้ไผก็เฮ็ดไร่นาเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่แม่มันยามให้ยามหน้าแล้ว แม่นเว้าก็ถึกอยู่โดย
โทรหาสร้างแม็กเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นก็
แม่
คนผู้เดียวอยู่ในครอบในครัวบ่จักสิเบิ่งเมียบ่จักสิเบิ่งลูกบ่จักสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเราก็ว่า
แม่แม่น แม่นแม่น แม่นลูกเอ้ย
ก็เลยว่า
พุ่นแหละเดือนสิบเอ็ดสิบสองพุ่นแหละเขาแล้วหน้าเขาพุ่นแหละ
อืม โดยโดย
นั่นอยู่ดอกมันก็มีช่วงว่างเลย
ยันว่าซุมเจ้าอยากขึ้นไป หาเวลายามฟ้ายามฝนมาพอได้หลบลี้อยู่หั้นแหละ
ย่าแล้วดู ป้าอ่านเสียก่อน
อืมพออยู่ได้อยู่เนาะ
แย่งอยู่หันแหละ <laughs> แย่งอยู่หันแหละเห็นไหมได้
อืมอืมอืม
งามอยู่อยู่หันแหละแย่งเอาแล้วจ้ะ
ยันว่าจะขึ้นเอามื้อเอาวันก่อน
น่าดูย่าดอกถ้าแล้วหั่นแหละ
อืม เอาแล้วก่อนเนาะ
นอนไปน้ำมันนั่นแหละเห็นจังไหม
โดยโดยเอาตามใจผู้เจ้าของได้ซะพี่น้องเนาะทางวนก็ได้
มันขึ้นมันบ่แล้วบ่ท้ายบ่จะ
อ่า
ขึ้นบ่ให้งามเลยเนาะ
โดย
อืม ขึ้นบัดเดียวแค่แน่หมู่เห็นเทื่อหมู่คู่ไปบัดงามหมู่หมู่สิอ่อนโย่แค่แน่เอ้ย
<laughs> โดย อืม
นี่เฮาบ่ขึ้นป่านก่อน
ไปโอเคซะเนาะ
ย่าล่ะ
อ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะก็
อืม ไป
โดย
อย่ามัน
มาเด้อลูกเด้อเออมาแล้วก็ตัวย่างรัดมื้อนี้
เดี๋ยวบุญสิมาส่งก็ได้มันมาน่ะ
โดย
โอ้ยอ้ายมาส่งถึงได้รัดมื้อนี้อ้ายเคิกเวียก
มามานี่ก็ได้
มา
ย่างลัดมื้อนี้
อืม
เมื่อรัดมื้อนี้ได้อยู่ เมื่อนี่
โดยย้านเราเมื่อยหั้นแหละเนาะ
โอ้ยได้อยู่ดอกคอยเมื่อ
ได้อยู่
อืม
คอยเมื่อบ่เป็นหยังดอก
โดยโดยโดยเบิ่งคนก็บ่คนสิ คนสิบ่แข็งแรงนะตั้งแต่เกิดบ่
แต่ยังน้อยมันเป็นขี้กระยือ
เออ
สักยานไผว่าสิไล่มันแต่น้อยกะ
เออ
ใหญ่มามันก็บ่แข็งแรงปานใดคนก็บ่บ่ปานใดแหล้ว
อืม โดยโดย
มันเป็นขี้ยื้อ
คนขี้กันเยอะคน
ขี้ยื้อแต่ยังน้อยนะ
โดยโดย
สักยาให้มันนั่นไผว่าสิรอดบ่โอ้ยดีได้มันเกิดเป็นคน
อืม
เกิดมาก็สิได้ลำบากแล้วขี้ยื้อเจ็บขี้ยื้อขึ้นเด้พอเด้อโอ้ยบ่แม่นขี้ยื้อบ่สิเจ็บแล้วว่ะ
อืม
นี่เสียบแน่นี่แง่ขึ้นแล้วว่ะ
อืม
มันเข้ากินน้ำบักค่าคอจะรออยู่แล้วอ่ะเอ้า
โดย
ผู้น้องชาวว่าเอ้ามีแต่บ่นตายแล้วหาใจบ่ได้แล้ว
น้องวินเนอร์กับพี่น้องเลยเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เน ย
มาดี
สบายดีลูกล่ะ
ทางไหนเนาะ สบายดีเด้
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีป้า
พา
เออ
ลุง
พ่อน้อง
ฮู้เท่าเด้
สบายดี
ใบบุญ
ฮู้เท่าเด้
อ่ะ
เอื้อยเด้เนาะ
ผู้ฮู้กะ
พาน้อง
น้องบ่
โดยเพิ่นน้อง
เกิดนำหลังบ่
เกิดเกิดกำลังน้องวินเนอร์เพิ่นเดือนหนึงเนาะยายเนาะ
อ่า
แม่น
เกิดก่อนเดือนหนึ่ง
โดย
บ่
นี่เนยเกิดก่อนนี่เนยนะ
มืออยากเห็นอยากจับเลยค่ะ
เอออยากไล่เอ
โดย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 อยาก้ได้
ยพ่อเอาไปลูก
อยากได้
ไปซะไปไปเมื่อ
เออ
ไปไปเมื่อไป
ไปเมื่อหาแม่ตุ้ยไป
เมื่อเที่ยงแล้วไม่ตุ้ย
เออ
อ่าไปซะโอเคไปไปเอา
ไป
ลูกไป
รถจักรอยู่เฮือนพุ่นละอยู่เถียงหน้าแม่ตุ้ยพุ่นละไป
ไปลูกไป ไปมาอ้ายลงนี่ตัวเมื่ออ้ายไม่เรียกไปค่อยเมื่อ
โอ้ย
โดยโดย โอเคพี่น้องน้องก็จะได้พาเพิ่นไปก่อนตอนเช้าๆอึ๊บอึ๊บ
หน้าบ้าน
น้องไม่บุญบ่ได้ให้น้ำบ่มานี่
พอตู้เอากับนั่งหนิงนอนหน้ามันนี่
เออเจ้าสิออกมาเลยบ่นี่
ที่ไปซื้อในห้างเหยียดก่อน
อืม
แต่ก็มาให้เพิ่นเมื่อไปน้ำดัง
โดยโดยโดย
ไปไล่อยู่ดอกโอ้ยจะเป็นยังไปเลย
อืมอืม ของฉันน่ะบุญมากบุญจะมาส่งดอกพี่น้องเอ้ย
เออไปส่งน้องไปได้ละ
อืม
น้องนี่เนี่ยคุยรับเพิ่งง่ายๆเนี่ย
<laughs>
เราบุญเมื่ออยู่เด้อ
ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแจะแจะให้พี่น้องภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดมัวไปเบิดเลยตอนนี้ สงสัยอยู่ขึ้นเชฟปูนรอบนี้น่าจะแจกเครื่อง ตากฝนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะกะทางบ่เตียงทองกะหลายอยู่เนาะ อ่าคือว่าทางเบาลี่แน่พี่น้องเอ้ย อ่าทางเบาบุญกะไปกับลุงจันทร์กะจะได้ไปสองเขตทางลุงจันทร์กะเนาะไปแจกเครื่องซอยหมูซอยพวกแล้วก็ น่าจะไปเขต บ้านกระเตืองเนาะ พอดีมีทางแม่วันสุรเพชรแม่หักของลุงจันทร์อยากให้ทาง ลุงจันทร์พาน้องผู้หนึ่งไปตรวจโรงพยาบาลอีกคือกันนะครับพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพิ่นแก้มเป้าแหละโอ้ยเนาะพี่น้องเลยช่วงนี้เขาแต่โรงพยาบาลเนาะ <laughs> เป็นฤดูเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูของโรงพยาบาล แล้วก็สิไปเบิ่งเสาเฮือนให้ทางน้อง หัวหยองว่าซั่นเนาะ อ่าสองเขตพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งก็สิได้ไปซอยอีกแล้วเนาะไปซอยแจกซอยแถมน้ำหมูน้ำพวกกันละพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากนั้นก็ อ่า เสร็จลงมาวันที่สามบอกพี่น้องวันที่สี่ก็พักผ่อนอีกมื้อนึง วันที่ห้า น่าจะเดินทางขึ้น อ่าไปขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พักเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็ อ่าอยากไปน้ำหมู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปซอยหมู่ให้กันนี่แหละพี่น้องเนาะว่า เผื่อเฮาสิซอยได้เนาะ อ่าไปเฮาไปหลายคนคือว่าไปหน่อยคนอยู่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> พักเบิ่งตัวจริงพี่น้องว่าสิได้ขึ้นไปน้ำหมู่น้ำพวกหรือบ่เนาะ อ่า ฮอดมื้อฮอดวันจังว่ากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้สิพาน้องพร เพิ่นไป ตรวจร่างกายก่อนเนาะ เป็นสะพานบุญในทางเอื้อยเพิ่น เอื้อยลิลลี่อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยขอให้เอื้อยเพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง เป็นจั่งใดน่ะลูก ฮะ เป็นเนื้อเป็นหยังลูก
อยากนอน
อยากนอนบ่
บอกแล้วลูก วินอยากนอนแล้ว
พี่ยังนอนบ่
เด้ย โอ้
โอ้ยแพงเด
ย วินอยากน้อนแล้วไหนเอ้ยไปอย่าไปกินนอนไป
อืม ไปไปไปพี่น้องเลยเนาะ อ่า เอารถเอาล่างกันมาเนี่ย ไปไปเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ยอย่าแต่ฝนตกห้ำคอยเด้อบาดนี่อ้าโธ่เสียงเบรกกันเลย อ่าแม่เออลืมหมวกกันน็อกเจ้าหน่อยจะแบวเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยจะฮอดไซแล้ว อ่า อ่ เมื่อวานเมื่อวานไปแปลงรถเมื่อวานนี่
เดินยาวผู้แซ่ว่าบ่จัก
แปลงรถเมื่อวาน
อืม แปลงรถเมื่อวานนี่เนาะได้บ่
ได้อยู่
อืม
ขี่ได้แล้ว
โดยโดยโดย โอเคเนาะมีแต่สิพาน้องเพิ่นเบิ่งผลตรวจนำกันว่าสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ย
เออ
สาธุขออย่าให้เป็น หายแห้งเด้อเนาะ ขออย่าให้เพิ่นเป็นไข้ธรรมดาคือหมอเพิ่นบอกแน่เนาะ อ่านี่ล่ะสภาพรถกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่รถน้องอยู่
ดีกว่ารถเจ้าอยู่บ่ เอาสิไปสูบตีนใหม่อะเนาะ
ตอนเที่ยวไปหน้าเจ้าหันแปลงเลย
ล้อ เพราะว่าไปหน้าน้องพรนี่พี่น้ำพี่น้องเอ้ยนี่เห็นหอยโคนบ่หอยตมบ่
น้ำ
เฮ้ หัวเทียนบอด สองเทื่อเนาะ ก็เลยว่าบุญก็ย่างไปตอนนั้นก็ได้ ไปสาพี่น้องเนาะก็จะได้จบคลิปลาพี่และน้องเพียงสำนี้ก่อน อ่าพบพอกันคลิปหน้าอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่คลินิกเนาะ อ่าว่าผลตรวจจะออกมาแบบใดบนสิชี้แจง แล้วก็ บอกให้ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนำกันเนาะ อ่าว่าโรคที่น้องคนเป็นนี่อาการแบบนี้ บางบางคนอาจจะ ยังบ่เคยไปตรวจร่างกายของตัวเองอาจจะมีร่างกายคล้ายๆกับน้องพร หายใจ แน่นหน้าอกหายใจผืดแล้วก็เจ็บสันหลัง ผลตรวจจะออกมาแบบใด บางเทื่อ เอฟ ซี อาจจะเป็นคล้ายๆคือกันเนาะ
โอ้ย
สิ
ทาง เอ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาของแม่น้องนิวอยู่
แมน โดย
ว่าคล้ายๆกรดไหลย้อนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่านะ
ก็ได้ย้อนกระเพาะ
แม่น
แสบแสบอยู่บ่สนอง อ่าบ่แสบ
บ่แซ่บเนาะถ้านั่นคือเจ้าเนาะ
ถ้ากดไหลย้อนมันสิแสบคือข่อยนี่เวลาข่อย หายใจขึ้นมานี่แสบแบบว่า แสบแล้วนะพี่น้องนะร้อน
ว่า น่าสิเป็นกรดไหลย้อนบ่เพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะสิลองเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น โดย
ว่าผลตรวจออกมาสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
แม่น เอารอชมนำกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมติดตามช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันตลอดมา เนาะมื้อนี้ก็เป็นภารกิจตอนเช้าพาน้องพรไปหาหมอตรวจร่างกายเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นแบบใดเนาะ พบพ้อคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้
โอ้
อสบายดีป่าลุงแน่
ยสบายดีเด้ อ
เออไปก่อนน้องนิว
โดย โดย
เดี๋ยวแม่น้องนิวเด้อ
ไปไปไปโชคดีโชคดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่งลูกถ่าเด้อ โด ยไป
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย